สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้ารถ E หกสิบสาม AMG คันเดิมนะครับ ซึ่งผมได้ทำการรีวิวเจ้ารถคันนี้เนี่ยในคลิปวิดีโอที่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้ ถ้ายังไม่รับชมกันเนี่ยสามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ในรีวิวนั้นเนี่ยยังขาดหนึ่งสิ่งครับที่ผมยังไม่ได้รีวิว นั่นก็คือ feeling ของการขับขี่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวให้ฟังกัน ผมจะมารีวิวให้ฟังว่าเจ้า E หกสิบสาม คันนี้เนี่ยมีความพิเศษในการขับขี่ต่างจาก E-Class ปกติทั่วไปยังไงนะครับ เราไปรับชมกันครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถ E หกสิบสาม คันนี้ให้ดูนะครับ ในการขับขี่เบื้องต้นโดยรวมนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมคิดว่ารถคันนี้ดีเนี่ยก็คือทัศนวิสัยโดยรวมนะครับ ตามสไตล์รถ E-Class ทั่วไปครับ ทัศนวิสัยโดยรวมของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ กระจกข้างกระจกหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลย เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะคันใหญ่นะครับ แล้วก็ภายในรถเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะโปร่ง เพราะว่ามันมี panoramic sunroof นะครับ ที่มีซันรูฟหน้ากับซันรูฟหลังครับ มันทำให้ภายในของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งและไม่อึดอัดนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของข้อเสียเนี่ยของเจ้าตัวทัศนวิสัยเนี่ยก็คือเจ้าเสาตรงกลางเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ในบางจุดยูเทิร์นของถนนเนี่ยมันค่อนข้างจะบังเลยทำให้คุณเนี่ยมองไม่เห็นรถที่กำลังมานะครับทำให้คุณจะต้องเอื้อตัวไปหน่อย เพื่อที่จะมองว่า มองผ่านไอ้เจ้าตัวเสานี้ไปครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเนี่ยก็คือไอ้เจ้าซันรูฟตัวนี้ครับ มันทำให้รถโปร่งก็จริงครับ แต่ถ้าวันไหนที่อากาศร้อนมากๆเนี่ย เจ้าซันรูฟตัวนี้ cover ที่ปิดของเขาเนี่ยมันเป็นแค่ผ้าบางๆนะครับ ซึ่งมันไม่ได้กันแสงหรือกันความร้อนอะไรเลย ถ้าวันไหนที่มันร้อนจัดๆเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความร้อนมาในตัวรถเลยนะครับ ซึ่งนี่คือข้อเสียใหญ่ๆของรถคันนี้เลย เพราะว่าซันรูฟของรถบางคันเนี่ยเขาจะใช้เป็นแผ่นพลาสติกแข็งนะครับ ซึ่งจะกันทั้งแสงแดดและกันทั้งความร้อนด้วย ซึ่งรถคันนี้ไม่มีครับ รถคันนี้นะครับ ผลิตมาในมาตรฐานของรถเบนซ์เลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือการเก็บเสียงของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ คุณได้ยินเสียงภายนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อาจจะมีเสียงยางบ้าง เพราะว่ายางรถคันนี้เนี่ยเป็นยางที่หน้าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะครับ ซึ่งไอความเก็บเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่ามันทำให้คุณผ่อนคลายเวลาขับรถครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่สำคัญมากๆสำหรับรถในราคาเท่านี้นะครับ ก็คือ Quality built ครับ Quality built ของรถคันนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบสี่ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดหรือคอนโซลตรงกลาง หรือพวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่มีความรู้สึกว่ามันจะหลุดหรือว่ามันสั่นหรือว่าเวลาเจอลูกระนาดเนี่ยครับคุณไม่รู้สึกเลยว่ามันมีเสียงแปลกๆออกมานะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันสำคัญมากๆนะครับสำหรับรถราคาขนาดนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยถ้าเป็น E-Class ปกติเนี่ยราคาเกือบ สี่ ล้านบาทเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณสร้างมาแล้วในเวลา สิบ ปีเนี่ยมีเสียงสั่นนู่นสั่นนี่เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแย่เลย สิ่งแรกเลยนะครับที่ทำให้เจ้า E63 คันนี้ต่างจากรถเบนซ์ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยก็คือช่วงล่างของเขาครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยมันจะออก character เป็นความดิบนะครับ ก็คือมันค่อนข้างที่จะ firm แล้วก็แข็งเลยทีเดียว เมื่อคุณขับบนถนนประเทศไทยเนี่ยคุณรู้สึกได้นะครับถึงทุกพื้นผิวถนนไม่ว่าจะเป็นฝาท่อ ไม่ว่าจะเป็นหลุม ไม่ว่าจะเป็นถนนย่นหรือถนนที่เขาทำมาไม่ดีเนี่ยคุณรู้สึกทุกอย่างนะครับ อย่างที่คุณเห็นในกล้องณตอนนี้นะครับ ซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ช่วงล่างมัน firm และแข็งขนาดนี้เนี่ยมันทำให้สมรรถนะในการเกาะถนนเนี่ยเยี่ยมยอดครับ การเข้าโค้งทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือความสะดวกสบายครับ คุณพ่อผมเนี่ยทุกครั้งที่นั่งรถคันนี้เนี่ยเขาจะบ่นตลอดนะครับว่าโอ้ช่วงล่างมันกระเด้งทำให้เขาปวดหัวอะไรเงี้ย ซึ่งคนมีอายุหน่อยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะครับ รถคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถ High Performance คันแรกที่ผมเคยขับมาในชีวิตนะครับ ผมเคยขับรถ Subaru เอส ที ไอ ตอนนั้นน่าจะเป็นโมเดล สองพันสิบเอ็ด ครับ ผมขับอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นรถของรุ่นพี่ของผมเอง ซึ่งเจ้ารถคันนั้นเนี่ยให้ความรู้สึกแบบเดียวกันเลยครับ ก็คือกระเด้งอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นประเทศออสเตรเลียเนี่ยถนนมันไม่ได้แย่ขนาดประเทศไทยนะครับ มันก็จะสบายกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยว่ารถคันนี้เนี่ยการเกาะถนนเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับเจ้า เอส ที ไอ เลยนะครับ อย่างที่ทุกท่านรู้เลยว่า Subaru เนี่ยเขาโฆษณาเรื่องสมรรถนะการขับขี่การเกาะถนนที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถของเขาเนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็เป็นรถ World Rally ด้วย แต่ผมผมผมว่ารถคันนี้เนี่ยแทบจะไม่อายเลยนะครับ ถ้าเอาไปเข้าโค้งแข่งกับ เอส ที ไอ สิ่งที่สองนะครับ ที่เจ้า E63 คันนี้ต่างจากรถเบนซ์ทั่วไปตามตลาดเลย ก็คือ feeling ของพวงมาลัยครับ feeling ของพวงมาลัยคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคมแล้วก็สปอร์ตมากนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ บ้านผมเนี่ยมีรถ อี สองร้อย ปีเดียวกันเลยนะครับ ไม่ใช่ปีเดียวกันแต่เป็นปีที่เก่ากว่า แต่มันโมเดลเดียวกันนะฮะ พวงมาลัยของรถคันนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากนะครับ ค่อนข้างที่จะตอบสนองช้า เหมือนรถคนแก่ครับ ก็คือคุณหักพวงมาลัยไปแล้วเนี่ย รถแทบจะไม่ขยับเลยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยแตกต่างมาก เหมือนเป็นรถคนละคันกันเลยนะครับ เพราะว่าคุณหักพวงมาลัยนิดเดียวเนี่ย รถคันนี้เนี่ยก็คือจะเลี้ยวเลยนะครับ ซึ่งมันตอบสนองได้ดีมาก แล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่าถนนไม่ดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝาท่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกนี้นะครับ คุณจะรู้สึกทุกอย่างเลยผ่านพวงมาลัยของรถคันนี้นะครับ ซึ่งผมว่าเนี่ยเป็น message ที่ AMG อยากจะส่งให้ผู้ใช้นะครับว่ารถของเขาเนี่ยสร้างมาเป็นรถแข่ง มีความดิบเถื่อนในตัว มีความดุดันนะครับในการขับขี่ ให้ feeling ที่เป็นรถสปอร์ตมากนะครับ นะครับ หลังจากที่เราพูดถึงเรื่อง feeling พวงมาลัยกันแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเบรกของรถคันนี้นะครับ เบรกของรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่หนึบแน่นเลยนะครับ เบรกหน้าของรถคันนี้เนี่ยมีขนาดหก pot ข้างหลังสี่ pot นะครับ ถ้าคุณคิดไม่ออกว่าเบรกมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย คุณลองคิดถึง Porsche Cayenne นะ Porsche Cayenne เนี่ยมีเบรกที่เป็นไซส์เดียวกับรุ่นนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้มากับออปชันที่เป็นคาร์บอนเซรามิกเบรกนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นจะต้องถึงคาร์บอนเซรามิกแล้วครับ แค่เบรกหก pot สี่ pot ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเบรก standard เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนึบแน่น แล้วก็สามารถ อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณขับเร็วแค่ไหนเนี่ย ค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลองขับครั้งแรกเนี่ย อาจจะไม่เคยชินนะครับ กับเบรกตัวนี้ เพราะว่ามันแตะนิดเดียวเนี่ย มันก็อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเหยียบลึกหรือว่าอะไรเลย ถ้าคุณไม่คุ้นชินเนี่ย เวลาคุณเหยียบเนี่ย อาจจะมีการหัวโยกกันได้บ้างนะครับ สิ่งสุดท้ายเนี่ยที่สำคัญต่อการขับขี่รถคันนี้มากๆ ก็คือการตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อรถคันนี้ ไม่ใช่เจ้า เอ็ม ห้า เอฟ สิบ ที่เป็นรถเทียบกับรถคันนี้นะครับ ก็คือเสียงท่อไอเสียงรถคันนี้เนี่ย มีความดุดันมากๆ ดุดันกว่าเจ้า เอ็ม ห้า เยอะนะครับ ผมจะเล่า backline story ให้ฟังนะครับ ก็คือ คันนี้เนี่ย เป็นรถคันที่สองแล้วของ AMG ที่เขาใช้เครื่อง V8 แล้วก็มีระบบอัดอากาศนะครับ แต่ว่าเจ้า เอฟ สิบ เนี่ย เป็นรถคันแรกเลย แทบจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เขาเปลี่ยนมาใช้ระบบอัดอากาศ แทนที่จะเป็นเครื่อง เอ็น เอ ครับ ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขามีความ โด่งดังในเรื่องการสร้างเครื่อง เอ็น เอ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอเขามาทำเครื่องที่มีระบบอัดอากาศเนี่ย เสียงท่อไอเสียของเขาเนี่ย ไม่สามารถทำให้มันดุได้ ตามที่ AMG ทำได้นะครับ นี่เป็นหนึ่งเหตุผลใหญ่ๆเลยที่ผมตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เจ้า เอฟ สิบ นะครับ ผมเหยียบแป๊บเดียวครับ ความเร็ว แปดสิบ แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะผิดกฎหมายนะครับ เราก็ขับอยู่ในระดับที่มันโอเคนะฮะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆรถคันนี้ก็คือการตอบสนองของเครื่องยนต์ แล้วก็คันเร่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้เนี่ยแรงบิดมีถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเลยนะครับ ซึ่งมหาศาลมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยผมขับรถคันนี้เนี่ยผมใช้แค่โหมด comfort เองนะครับ เพราะผมว่ามันให้กำลังที่เหลือล้นอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องใส่โหมดสปอร์ต sport plus หรืออะไรเลยนะครับ นอกจากว่าบางทีเนี่ยคุณอยากจะ คุณอยากจะเล่นหรือคุณอยากจะสนุกหน่อยเนี่ย คุณก็สามารถใส่โหมดสปอร์ตได้นะครับ แต่ว่าใช้งานชีวิตประจำวันเนี่ย โหมด comfort เนี่ยค่อนข้างที่จะพอนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะเฉิดฉายมากๆ เวลาคุณขับที่ถนนต่างจังหวัดนะ รถคันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งลุ้นเลยว่า คุณจะแซงรถแช่ขวาพ้นไหม หรือว่ามีรถมาจี้ตูดเนี่ย คุณจะแซงไปเพื่อหลบเขาเนี่ยพ้นไหม รถคันนี้เนี่ยทำให้ทุกอย่างง่ายมากนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งสุดเลย แค่คุณเหยียบนิดเดียวเนี่ย รถคันนี้เนี่ยก็พร้อมจะส่งคุณ แล้วก็แซงรถพวกนี้ไปได้แล้วนะครับ อย่างเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะ แต่ว่าการขับขี่ในเมืองเนี่ยมีข้อข้อหนึ่งที่ผมว่ามันน่ารำคาญมากเลย ก็คือด้วยความที่เกียร์ของรถคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ Dual Clutch ครับ เจ็ด speed นะครับ การขับในเมืองเนี่ย ถ้าคุณขับติดไฟแดงหรือว่าคุณขับด้วยความเร็วต่ำเนี่ย บางทีเกียร์ของรถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจุ้งหรือว่ามันค่อนข้างที่จะแหลกหน่อยนะครับ เกียร์ของรถคันนี้เนี่ยมันไม่สามารถตัดสินใจได้ว่ามันจะอยู่เกียร์ไหนนะครับ เวลาคุณขับด้วยความเร็วต่ำเนี่ย บางทีเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันจะโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาอย่างนี้นะครับ ผมไม่สามารถอธิบายผ่านกล้องได้ แต่ว่าผมหวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่มันน่ารำคาญมากๆนะครับ ผมไม่อยากเชื่อว่าไอ้รถที่ engineer มาดีขนาดนี้เนี่ย จะมีข้อผิดพลาดเล็กๆตรงนี้นะครับ เวลาคุณขับในเมือง เป็นหนึ่งจุดเลยที่ผมว่าค่อนข้างที่จะแย่นะครับสำหรับการขับขี่ในเมือง แล้วผมก็เป็นคนกรุงเทพด้วย การขับขี่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยจะได้ขับไปไหนไกลครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวการขับขี่ของเจ้า E หกสิบสาม AMG คันนี้นะครับ ผมว่าสิ่งที่เบนซ์เนี่ยพยายามจะสื่อผ่าน character ของรถคันนี้เนี่ยเขาทำได้เยี่ยมยอดมากเลยนะครับ แม้แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาจะดูเหมือน Luxury Sedan ทั่วไปตามท้องถนนนะครับ แต่ว่าภายใต้ character ของเขาเนี่ย มันขัดกับหน้าตามากเลยครับ character ของเขาเนี่ย จะมีความโหด จะมีความดิบ จะมีความหยาบกร้านนะครับในการขับขี่ ซึ่ง character พวกนี้เนี่ยจะไม่อยู่ใน Luxury Sedan นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ในรถสปอร์ตหรือรถซูเปอร์คาร์นะครับ ซึ่งรถเบนซ์คันนี้เนี่ย เขาสื่อจุดนี้ออกมาได้เยี่ยมยอดครับ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ขับรถ Luxury Sedan อยู่เลยนะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆ รถคันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเหมือนมาเฟียอิตาลีครับ เพราะมาเฟียอิตาลีเนี่ย การแต่งตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ค่อนข้างจะเรียบหรู ก็คือ ใส่สูทผูกไทนะครับ ดูเป็นผู้ดี แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นมาเฟียเนี่ย character ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนะฮะ หรือว่าค่อนข้างที่จะจะต้องมีความดิบเถื่อนในตัวนะครับ ซึ่งไอ้ concept ตรงนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะสูตรกับรถคันนี้มากนะครับ เพราะว่าสองอย่างเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์จะติชมเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมพยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆติชมมานะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ผมทำวิดีโออะไรต่อไป หรือว่ารถคันไหนต่อเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับผม